ตลาด cryptocurrency ในช่วงนี้ค่อนข้างน่าเบื่อเลยทีเดียวนะครับ หลายๆคนก็คงไม่อยากจะมาเปิดดูกราฟกันแล้ว ซึ่งผมมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ซึ่งจะเปิด IEO ในไม่กี่วันนี้ ฉะนั้นแล้วใครสนใจที่จะอยากได้เหรียญต้นน้ำจริงๆเนี่ย จะต้องรีบแล้วนะครับ ฉะนั้นไปติดตามในคลิปนี้ห้ามพลาดครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something tea.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นแรงใจให้ผมเลยนะครับ ก็ผมมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัวนะ ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ ก็วันนี้ผมค่อนข้างที่จะรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงที่จะน่าเบื่อในการเทรดในการเข้ามาดูเหรียญดูราคาของ cryptocurrency ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากมันค่อนข้างน่าเบื่อ sideway อยู่แบบนั้นนะครับ ไม่ไปไหนมาไหนเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอยู่นั่นแหละครับ ผมก็เลยมองว่ามีโปรเจกต์ดีๆที่น่าสนใจเนี่ยที่อยากจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ ถ้าหากใครสนใจเนาะเนื่องจากจะเป็นการเปิด IEO นะครับเป็นครั้งแรกอีกไม่กี่วันนี้เท่านั้น แต่ว่านะครับสิ่งที่สำคัญเลยทุกคนต้องมีบัญชีของ OKX เท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปของผมเลยนะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เป็นรหัสแนะนำของผมนะ เพื่อนๆสามารถไปสมัครได้เลยนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงบอกว่ามันน่าสนใจ อย่างที่ผมบอกครับว่าเหรียญต้นน้ำนะครับ เหรียญต้นน้ำคือราคาถูกมากๆ ซึ่งมันจะต่ำไปกว่านี้ไหมเนี่ย ผมก็มองว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่าเราได้ซื้อเหรียญราคาที่มันแทบจะถูกที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ซื้อตอนนี้ไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามแต่นะ ผมว่าถ้าได้ราคาเปิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเราหวังทำกำไรได้เยอะนั่นเองนะครับ โดยที่เพื่อนๆอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเล่นเกมก็ได้นะครับ อย่างบางคนอาจจะไปซื้อเหรียญเกมนู้นเกมนี้ ผมยกตัวอย่างเช่นอาจจะไปซื้อเหรียญ XC โดยที่บางคนอาจจะไม่ได้เล่นด้วยซ้ำก็ได้นะครับ เพื่อเราซื้อเพื่อลงทุนนะครับ อย่างผมก็ จะซื้อเพื่อลงทุนเช่นเดียวกัน ผมอาจจะไม่ได้มามีเวลามานั่งเล่นเกมก็ได้นะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่าเหรียญที่มันต้นน้ำเนี่ยมันกำลังจะมานั่นเองนะครับ ซึ่งผมมองว่าความเสี่ยงมันต่ำผมก็เลยมองว่ามันน่าสนใจและอยากเอามาแชร์ต่อให้เพื่อนฟังนะครับ เพื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการทำกำไรในช่วงที่มันช่วงคริปโตที่มันน่าเบื่อแบบนี้เนาะ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยอย่างที่บอกไปว่าก็ต้องมีบัญชีของ OKX ก่อนนะครับ โดยที่ว่า OKX สมัครยังไงหรือทำอะไรยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆเข้าไปที่ OKX เอาละครับ โดยที่ว่าผมก็เข้ามาที่ OKX เช่นเดียวกัน ซึ่งผมได้ล็อกอินทั้งในคอมแล้วก็ในโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆดู โดยในโทรศัพท์เนี่ยเพื่อนๆไปที่ มุมบนซ้ายนะครับในรูปคนนะมุมบนซ้ายนะครับ ผมก็คลิก กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเลือกเป็นโปรนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้แถบ ตรงด้านบนนะครับ ผมก็ติ๊กเป็นโปรนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบโปรนะครับนะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถฝากซื้อขายเหรียญคริปโตได้นะครับ สามารถมีเหรียญฝากซื้อขายแลกเปลี่ยนเยอะพอสมควร โดยที่ว่า ทำไมถึงต้องเป็น OKX และ OKX น่าเชื่อถือหรือเปล่าเนี่ยเหรียญที่จะมาเปิด IEO ใน Exchange OKX เนี่ยมันไว้ใจได้หรือเปล่าครับแอดนะครับซึ่ง OKX เนี่ยก็เปิดมาหลายปีแล้วนะครับ และอีกทั้งเนี่ย CZ ของ Binance เนี่ยก็เคยทำงานอยู่ที่ OKX ด้วยนะครับ และ OKX เนี่ยเป็น Exchange ชั้นนำ1ใน 5 ของโลกนะครับ ก็ถือว่าน่าเชื่อถือเลยทีเดียวนะ แล้วก็โปรเจกต์ดีๆแบบนี้มาอยู่ใน OKX ก็แน่นอนครับ ก็น่าเชื่อถือมากๆเลยทีเดียว ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับว่ามันจะมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะผมมองว่า ในภาพรวมแล้วก็ถือว่าน่าเชื่อถือพอสมควรทั้งในส่วนของ Exchange แล้วก็ในส่วนของเกมเองก็ตามนะครับ เพราะว่าเกมก็เป็นของเกมชั้นนำของเกาหลี ที่มีการโปรโมทอย่างโอ้โหอลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับ และ OKX เนี่ยก็มีvolume การเทรด future เนี่ยเป็นอันดับ 2 รองจากแค่ Binance เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ถือว่าโอ้โห volume การเทรดก็เยอะพอสมควร ฉะนั้นแล้วสภาพคล่องก็มีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องสภาพคล่องเลยนะครับ รวมถึงเพื่อนๆยังสามารถ ฝากซื้อขายทำกำไรแล้วก็มีโปรเจกต์ต่างๆอย่างผมยังจะลองเปิดให้ดูนะครับ อย่างตรง Jump Start นะครับ ก็ มันจะเป็นส่วนของเกมนี่แหละครับที่จะเปิด IEO นะ ถ้าเปิดในโทรศัพท์นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆเปิดในคอมเพื่อนๆก็มาที่ตรงไหนนะครับเนี่ยการเงินแล้วก็ Jump Start นะครับหน้าตาก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็ทั้งในโทรศัพท์แล้วก็ในคอมเพื่อนๆก็สามารถใครใช้ในโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถกดดูเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยก็กดดูเพิ่มเติม ก็จะเริ่มในอีกเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นเองนะอีกแค่ 5 วันมีเวลาอีกน้อยมากๆนะครับ ซึ่งเอาล่ะผมก็ได้ลองมาเปิดดูรายละเอียดก็ค่อนข้างมีในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อนๆอาจจะทำต้องรีบทำหน่อยนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ ซึ่งผมก็จะทำเช่นเดียวกัน ผมได้ลองทำการโอนซื้อขายลองดูแล้วนะ แต่ที่ยังเห็น USD ของผมเป็นศูนย์เนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่ได้อัปเดตนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้ลองวันนี้ และผมก็คงจะโอนเงินเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่ง volume การเทรดอย่างน้อยของเพื่อนๆเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ 5,000 ดอลลาร์นะภายใน 30 วัน ก็คือตรงนี้นั่นเองนะ ตรงนี้นั่นเองเห็นไหมครับ ตรง USD ของผมเนี่ย ซึ่งก็เพื่อนๆก็ทำการซื้อขายซื้อขายซื้อขาย ผมก็มองว่าน่าจะถึงนะ ไม่น่ามีปัญหา ผมก็จะโอนเข้ามาสักประมาณ3,000 ดอลลาร์เพิ่มเติมนะครับในวันนี้นะครับ ซึ่งผมได้โอนเข้ามาแล้วก่อนหน้านี้ เพื่อลองดูนะครับว่าระบบจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเอาละในส่วนของ OKX เนี่ย เราต้องใช้ซื้อขาย 5,000 ดอลลาร์ แล้วก็ต้องมีเพื่อนๆต้องมี OKB หรือเพื่อนๆต้องไปซื้อเหรียญ OKB นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าตลาด แล้วเพื่อนๆก็พิมพ์นี่ OKB ผมเอาไว้ที่หน้าหลักแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะติ๊ก OKB ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ประมาณที่ 17 ดอลลาร์ครับ 17.8 ดอลลาร์โดยประมาณ ถ้าเพื่อนๆจะหวังทำIEO เนี่ยหวังลุ้นรับ AirDrop IEO เพื่อเข้าซื้อ IEO เนาะเพื่อนๆอาจจะต้องรีบเข้าซื้อหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องราคามากนัก ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเทคนิคกันอีกทีหนึ่งนะครับเราก็ลองเลื่อนดูกราฟนะ ใครจะซื้อตามเทคนิคก็ได้นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับก็จะเป็นโซนราคาด้านล่าง ก็ถ้าใครจะลุ้น IEO ก็อาจจะไม่ต้องได้มาดูเทคนิคในตอนนี้ครับเพราะว่าผมกลัวว่าจะไม่ทันนั่นเอง OKX เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเนื่องจากมีระบบการซื้อขายแบบ P2P ด้วยนะเพื่อนๆจะเห็นได้จากในคอมก็มีการเทรดแบบ P2P นะครับหรือเพื่อนๆดูในโทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นซื้อคริปโตนะครับหรือจะเลือกเป็น P2P ก็ได้นะครับก็ค่อนข้างสะดวกเช่นเดียวกัน ก็สามารถซื้อขายได้ง่ายๆเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกเหรียญได้เลยนะครับ ก็สะดวกพอสมควรนั่นเองนะครับ ทั้งมือใหม่เนี่ยเพื่อนๆยังสามารถรับกิจกรรมต่างๆ ได้นะครับ รับบิตคอยฟรีทุกวันเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเชิญเพื่อนรับเหรียญเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยที่ผมเลื่อนดูเนี่ยนะครับรับบิตคอยฟรีทุกวันก็มีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับ OKX นะครับทีนี้เรามาพูดถึงเหรียญที่ OKX กันบ้าง ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะ ก็มีทั้งเหรียญมีมเหรียญ GameFi เหรียญบล็อกเชนอะไรเพื่อนๆที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะซื้อเหรียญประเภทไหนบ้างเพื่อนๆก็อาจจะแบ่งแยกประเภทของเหรียญไปเลยอาจจะเหรียญมีมสักเหรียญหนึ่งเหรียญ GameFi สักเหรียญหนึ่งไหมบล็อกเชนสัก 2 เหรียญไหมเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการเติบโตก็ได้นะครับสำหรับเหรียญบล็อกเชนหรืออาจจะเป็น layer 2ไหมเพราะว่าเขาแบ่งมาให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดวกพอสมควรนะในโทรศัพท์ก็เพื่อนๆมาที่หน้า spot แล้วก็เลือกได้เลยครับเนี่ยเหรียญมีมก็มี Dogecoin มีเหรียญ Polydoge เหรียญ Shiba เหรียญอะไรต่างๆเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็มีเหรียญ GameFi มี Axie มี Gala อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเลือกได้เลย เปิดบัญชีใหม่ที่ OKX เนี่ยเพื่อนๆก็ผมมองว่าก็แบ่งแยกประเภทไปเลยนะครับก็สะดวกสุดๆไปเลยนะครับเอาล่ะสำหรับใครที่สนใจที่จะมารับ IEO เหรียญนี้นะครับก็จะมีข้อจำกัดต่างๆนะครับโดยที่ว่าเหลือเวลาเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น และเพื่อนๆจะต้องนะครับมีปริมาณ volume ในการเทรด 30 วันเนี่ยนะครับประมาณ 5,000 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับโดยที่ว่าจะต้องมีเหรียญ OKB อย่างน้อยเนี่ย10 เหรียญนะครับอย่างน้อย 10 เหรียญนะเพื่อที่จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับ IEO นะครับอย่างน้อย 10 เหรียญซึ่งผมก็จริงๆแล้วผมได้ทำการเข้าซื้อไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับเหรียญ OKB ผมได้ทำการซื้อไปแล้ว 18 เหรียญโดยที่ว่าเดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มนะครับเนื่องจากว่าExchange ต้นทางของผมเนี่ยผมไปเปลี่ยน password แล้วเลยยังทำการโอนไม่ได้ก็คงจะโอนได้ในช่วงของเย็นวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาซื้อเพิ่มเหมือนกันนะครับสำหรับ OKB กฎเกณฑ์ต่างๆมีอะไรบ้างนะครับกฎเกณฑ์ต่างๆมีอะไรบ้างก่อนที่จะถึงวันที่ 21 นะครับเพราะว่าเราจะเปิดทำการซื้อขายในวันที่ 21 ตอน 9 โมงเช้านะครับแล้วก็นับเวลาย้อนหลังเลยตามนี้เลยนะครับฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ต้องรีบซื้อขายซื้อขาย ต่อไปก็ต้องมี OKB อย่างน้อย 10 เหรียญนะครับอย่างน้อย 10 เหรียญขึ้นไปนะครับแล้วก็กฎเกณฑ์ก็คือซื้อได้ขั้นต่ำนะครับ ก็คือเหรียญเกมเนี่ยจะเป็นเหรียญ ORB นะครับใช้ OKB เพื่อไปลุ้นรับ ORB เพื่อนๆคงไม่งงเนาะ ORB ก็ราคาเปิดตัวเพียงแค่ 0.035 ดอลลาร์เท่านั้นเองยังไม่ถึง 1 ดอลลาร์เลยเพื่อนๆมันถูกไหมครับมันก็คือต้นน้ำดีๆนี่เองนะครับเพื่อนๆ <laughs> ต้นน้ำดีๆนี่เองฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องมี OKB เนาะนะครับโดยที่ว่าเหรียญ ORB เนี่ยหรือเหรียญเกมเนี่ยนะครับจะมีเพียงแค่ 10 ล้านเหรียญเท่านั้นมี supply จำกัดมีเพียงแค่ 10 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับโดยที่สูงสุดเนี่ยจะได้เพียงแค่ 50,000 ORB เลยถือว่าเท่านั้นเนี่ยมันก็เยอะมากๆแล้วนะครับเยอะมากๆแล้วนะและ supply มีจำกัดด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ต้องนะครับเนี่ยมี supply จำกัดเพียงแค่ 10 ล้านเหรียญ เหรียญราคาประมาณ 0.035 ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็ซื้ออย่างน้อยเนี่ยได้1ถึง50,000 ORB เท่านั้นนะครับและเพื่อนๆใครได้มีสิทธิ์เนี่ยเขาก็จะบอกในนี้เลยนะเพื่อนๆก็ลองกด refresh ดูนะครับมันจะอัปเดตภายใน 24 ชั่วโมง โดยที่ว่าเพื่อนๆถ้าใครได้สิทธิ์เนี่ยก็กดจองซื้อได้เลยนะครับกดให้ทันวันที่ 21 เท่านั้น หรือเวลานับถอยหลังเนี่ยเพื่อนๆมาเปิดดูนะครับฉะนั้นแล้วใครสนใจก็ต้องรีบโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับและอีกทั้งสิ่งสำคัญเลยก็คือในเมื่อเรามี volume การเทรด 5,000 ดอลลาร์แล้ว เราจะต้องมีการยืนยันKYC เนี่ยระดับ 2 หรือก็แค่ถ่ายบัตรประชาชนแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับถ่ายผ่านมือถือก็ได้นะครับระดับ 2 ถ่ายบัตรประชาชนหน้าบัตรประชาชนของเราผ่านโทรศัพท์เลยนะครับไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แค่บัตรประชาชนเท่านั้น และเกมนี้ผมต้องบอกว่าไม่ใช่เกม Click to Earn นะเป็นเกม Play to Earn แสดงว่าก็ต้องเล่นแล้วก็อาจจะมีความสนุกสนานเกิดขึ้นไม่ได้แบบมาเล่นเพื่อหวังผลกำไรแบบจะเทขายเทขายอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง tokenomics ของเขาก็ค่อนข้างดีพอสมควร ซึ่งหลายๆคนอาจจะอยากมาเปิดดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะเขาได้ทำไว้ให้อย่างชัดเจนนะเพื่อนๆอาจจะมาเปิดดูสูตรบวกลบคูณหารของเขาเนี่ยเขาก็ทำไว้ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าผมอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดมากนักเพื่อนๆสามารถมาเปิดดูเพิ่มเติมได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับซึ่งเขาก็มีในส่วนของเว็บไซต์มี Discord มี Twitter นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Twitter ของเขาซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่า เขาเนี่ยโปรโมททั่วเกาหลีเลยนะครับก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากๆนะครับก็เหมือนของครับที่ไทยเลยนะครับโปรโมทขนาดนั้นเนี่ยเห็นไหมครับจากที่มีคนมาคอมเมนต์ใน Twitter ก็ยังมีรูปเหรียญเกมนี้นะครับKLAY City นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเดียวเนี่ยไปโปรโมทผ่านทางจอโทรทัศน์บนตึกหรูตึกยักษ์ใหญ่อะไรเนี่ยนะครับก็ถือว่าน่าเชื่อถือนะในระดับหนึ่งครับความน่าเชื่อถือก็ผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเขาจะมีNFT ในเกมด้วยนะเป็นเหมือนซื้อขาย land นั่นแหละนะครับเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเกมพวกซื้อที่ดินวางแผนที่ดินหรืออะไรแบบนี้นะเป็น land นะเนี่ยครับ LandFi NFT Gaming นะครับก็จะมีเหรียญ K แล้วก็เหรียญ LAY อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ ORB เนี่ยเหมือนเป็นเหรียญหลักๆถ้าเปรียบเทียบกับเกม Axie ก็คือเหรียญ ORB เนี่ยเป็นเหรียญ Axie แล้วก็เหรียญ LAY เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเหรียญ SLP นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็มี NFT ด้วยนะแล้วก็มีการอัปเกรด NFT ของเขาด้วยเนาะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถมาเปิดดูใน Twitter ของเขาได้เลยนะครับใครสนใจก็มาเปิดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้มาเล่นเกมนี้นะผมอยากจะเข้ามาIEO เนี่ยเพื่อหวังทำกำไรนะครับในมุมมองของผมนะครับซึ่งมันยังคงเป็นต้นน้ำอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ YouTube ด้วยนะเนี่ยครับโอ้โหทำอย่างกับเป็นหนังเลยนะครับเนี่ยถือว่าน่าเชื่อถือระดับก็สุดยอดนะครับ ดูครับเป็นหนังเลยนะ เป็นไงครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้เล่นเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากๆนะครับความเสี่ยงก็อาจจะตัดออกไปเลยนะครับใครที่ อยากจะมาเก็งกำไรสำหรับเหรียญนี้ก็ต้องมีเหรียญ OKB ก่อนนั่นเองเนาะแล้วในส่วนที่ผมเปิดมาดู Discord ของเขาเนี่ยก็มีเกือบ 20,000 คนนะก็ถือว่ามีปริมาณคนที่เยอะพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าน่าเชื่อถือนะ community ของเขานะครับก็เยอะในระดับหนึ่งนะ 20,000 คนเนี่ยนะครับไม่ใช่น้อยๆเลย ก็อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้เพื่อนๆเนาะไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ก็มี community ของเขาก็คือ Discord นั่นแหละนะครับ หรือเพื่อนๆจะเปิดมาดู roadmap ของเขาก็ได้นะครับ เปิดมาดูเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะครับก็มีอะไรต่างๆ ให้ดูเยอะแยะเนี่ยก็มีroadmap ของเขาก็จะเปิดใน Q1 ปี 2022 นี้แหละนะครับ ก็มีการ burn เหรียญมีอะไรต่างๆ มีการฟาร์มด้วยนะ ฟาร์ม ORB ด้วยนะครับเออถือว่าน่าสนใจนะโปรเจกต์นี้นะครับ ผมก็มองว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็จะมาสรุปให้นะครับ โดยคร่าวๆ เพื่อนๆต้องมีเหรียญ OKB อย่างน้อย 10 เหรียญขึ้นไป และก็ต้องมีvolume การเทรดเนี่ยอ๋อ5,000 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับใน 30 วัน ฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องรีบนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น และก็มีการยืนยันตัวตน 2 ระดับก็คือ KYC 2 ระดับ ก็คือการถ่ายบัตรประชาชนนั่นแหละนะครับ โดยใช้เพียงแค่โทรศัพท์ถ่ายก็ได้นะครับง่ายๆผมก็ทำง่ายๆเหมือนกันนะครับ ถ่ายที่บ้านไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากมากมาย แล้วเราก็จะได้มีสิทธิ์ซื้อเหรียญORB เนี่ยก็คือเป็นเหรียญของเกมนั่นแหละนะครับ อย่างน้อย 1 เหรียญมากสุด 50,000 เหรียญนะครับ โดยที่ราคาเปิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.035 ดอลลาร์โดยประมาณก็คือถือว่าไม่แพงเลยทีเดียวกำลังนับถอยหลังนะครับเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น เหรียญมีจำกัดอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ใครที่ได้สิทธิ์ก็เพื่อนๆมากดจองซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ อีก 5 วันนับจากนี้เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นก็ต้องรีบๆแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ ใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมแบบละเอียดจริงๆ เพื่อนๆก็มาอ่านเพิ่มเติมได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ก็มีสัดส่วนที่ชัดเจนสำหรับคนที่ถือเหรียญกี่เหรียญก็ตามแต่นะครับ0ถึง10 10ถึง50 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาก็มีการยกตัวอย่างมาให้อย่างชัดเจนแล้ว แล้วก็มีสูตรคำนวณมาให้ทุกอย่างว่าทำไมเขาถึงจะแจกเหรียญเท่าไหร่อะไรยังไง เพื่อนๆสามารถมาเปิดดูได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเนาะ เอาล่ะสำหรับ OKB นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของ Time Frame Daily ซึ่งเพื่อนจะเห็นได้จากว่าราคาเนี่ยได้ร่วงลงมาที่บริเวณโซนแนวรับสำคัญที่ 0.618 และ 0.786 ซึ่งก็ถือว่าเป็นโซนที่เราสามารถพอที่จะเข้าซื้อได้ แล้วเพื่อนก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยมีแรงซื้อเพิ่มเข้ามาจาก MACD ที่เริ่มปรับตัวนะครับภูเขายังคงอยู่ด้านบนอยู่เลยเป็นสีเขียวๆอยู่เลยแสดงว่ายังคงพอมีแรงซื้ออยู่บ้าง RSI เนี่ยกำลังมา test momentum นะครับแสดงว่าราคาก็แน่นอนมีโอกาสนะครับถ้าหากหลุดเนี่ยอาจจะร่วงมาที่ 0.786 หรือราคาประมาณ 14 ดอลลาร์ได้นะครับใน short term ซึ่งก็ถือว่าถ้าไม่หลุด 14 ดอลลาร์ก็ยังถือว่าสวยอยู่ในภาพ long term เนื่องจากอะไรผมก็ได้บอกว่าผมมีมุมมองเป็นเหมือนในส่วนของ Triangle ในกรอบใหญ่แบบนี้นะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่อยากไปซื้อเพื่อหวังทำกำไร เปิด IEO ของเกมก็ได้ อาจจะหวังเข้าซื้อเพื่อหวังทำอะไรของเหรียญ OKB เฉยๆก็ได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะรอซื้ออีกไม้หนึ่งที่โซนประมาณ 14 ดอลลาร์ ถ้าไม่หลุดเนี่ยผมก็มองว่ายังคงสวยอยู่ เนื่องจากยังคงอยู่บริเวณแนวรับสำคัญของเขาเห็นไหมครับจาก triangle แบบนี้เห็นไหมครับแบบนี้ที่ sideway บีบแคบเข้ามาแบบนี้ ก็ยังคงอยู่ในมุมมองนี้ได้อยู่เช่นเดียวกัน หรือบางคนอาจจะรอเขาเบรกไปที่ 0.618 หรือราคาประมาณช่วง 18 ดอลลาร์นะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาปลายไส้เทียนล่าสุดตรงนี้สีแดงๆเนี่ยให้ไปยืนเหนือให้ได้ ก็จะเป็นการเบรกกลับไปยืนเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเข้าซื้อตอนนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ใน short term เนี่ยที่เขายังไม่สามารถผ่านมาได้เนี่ยเนื่องจากมันไป test แนวต้านที่เส้น EMA 20 เนาะแล้วก็มี action ในการกลับตัวปฏิเสธราคาลงมา แสดงว่าใน short term เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีแนวโน้มในการกลับตัวเป็นขาขึ้นได้จริงๆ เพื่อนๆอาจจะรอเขาเบรกก็คือปลายไส้เทียนอย่างที่ผมได้ว่าไว้นั่นแหละนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากอดีตเนี่ยถ้าเขาเบรกได้ 3 เส้นเนี่ยก็จะมีการกลับตัวเลยทีเดียวนะกลับตัวในภาพระยะยาวเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะเข้าซื้อเพื่อหวังเก็งกำไรเนี่ยอย่างในช่วงนี้ ถ้าเอาแค่กำไรช่วงนี้ประมาณ 60%ถ้าใครถือต่อไปก็ประมาณ 80%และถือต่อไปอีกเนี่ยก็ได้เกือบ 100%เลยทีเดียว ฉะนั้นเราเพียงแค่เบรกเส้น EMA 20 เนี่ยก็มีโอกาสทำกำไรได้ถึง 100%เลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆใครที่รับความเสี่ยงน้อยๆก็อาจจะรอก่อนก็ได้ แต่ถ้าใครที่จะระวังรับ IEO เพื่อนๆอาจจะต้องรีบเข้าซื้อหน่อย อย่างผมก็เข้าซื้อไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยไม่ได้มาสนใจช่วงราคาพวกนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมจะไปหวังลุ้น IEO ของเหรียญเกมนั่นเองนะครับ เอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆใครที่สนใจก็อย่าลืมไปสมัคร OKX ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ก็เป็นลิงก์ของผมแล้วก็ใส่รหัสแนะนำของผมไปได้เลยนะครับ รวมถึงก็อย่าลืมไปทำตามกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ผมได้บอกไปแล้วผมจะทิ้งลิงก์ต่างๆ ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเพื่อนๆไปศึกษาหรือไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ซึ่งผมมองว่ามันอาจที่จะน่าสนใจ เพื่อที่อาจจะได้ซื้อเหรียญต้นน้ำจริงๆ อาจจะไปกาวก็ได้นะ ผมก็จะกาวเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากผมดูแล้วโปรเจกต์เขาค่อนข้างที่จะน่าสนใจ และมีการ burn เหรียญหรือมี tokenomics ของเขาก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน และเป็นการโปรโมทขนาดนี้ผมก็เลยมองว่าก็ไม่ต่างจาก Exchange ของไทยที่โปรโมทในไทยเลยทีเดียวนะที่ได้โปรโมทหวือหวาขนาดนั้นก็ น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับ ความเสี่ยงก็อาจจะตัดออกไปนะครับ โดยที่ว่าใครที่รับความเสี่ยงน้อยๆไม่อยากมาหวังซื้อเพราะว่ากลัวติดดอยเหมือนเกมอื่นๆก็อันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนหนึ่งของผม ซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนในการเทรดเพื่ออาจจะพอหวังทำกำไรในตลาดที่น่าเบื่อแบบนี้ได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สมัครไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยนะครับ ก็คลิกลิงก์ได้เลยนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนและดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ